สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ Kru lee จะพาเด็กๆ มาทดลองกิจกรรมวิทยาศาสตร์ เรื่องแสงและเงา
จุดประสงค์ในการทดลองเพื่อให้เด็กๆได้สังเกตแสงและเงา
แสงที่ทำให้เกิดเงา มีอยู่สองประเภทนะคะเด็กๆ หนึ่ง แสงที่เกิดจากธรรมชาติ สอง แสงที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นค่ะ แต่วันนี้ Kru lee จะพาเด็กๆไปเรียนรู้แสงและเงาที่มนุษย์สร้างขึ้น เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และการทดลองพร้อมๆกันเลยค่ะ อุปกรณ์ในการทดลองของเราก็จะมี ไฟฉายค่ะ หรือที่บ้านของเด็กๆไม่มีไฟฉายนะคะ ให้เด็กๆใช้ไฟฉายจากโทรศัพท์ได้นะคะ
ต่อไปจะเป็นวิธีการทดลองนะคะเด็กๆ ขั้นตอนที่หนึ่ง ให้เด็กๆปิดไฟ หรืออยู่ในที่มืด จากนั้นให้เด็กๆใช้ไฟฉาย หรือแสงจากโทรศัพท์ก็ได้นะคะ แต่วันนี้ Kru lee เลือกใช้ไฟฉายในการทดลองให้เด็กๆดูนะคะ ขั้นตอนที่สอง ให้เด็กๆใช้มือทำเป็นรูปต่างๆ ตามจินตนาการได้เลยนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าในรูปของคุณครูเป็นรูปอะไรคะ เฉลยค่ะ เป็นรูปนกกำลังบินนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆสามารถนำสิ่งของหรือของเล่นที่มีมาทดลองให้เกิดเงาได้นะคะ และอย่าลืมถ่ายรูปและถ่ายคลิปวิดีโอมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ